สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูผึ้งนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะเด็กๆวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบความยาวของสิ่งต่างๆนะคะ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือวิชาคณิตศาสตร์ขึ้นมานะคะเด็กๆแล้วเปิดหนังสือไปที่หน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะคะ อ่ะเมื่อพร้อมแล้วนะคะการเปรียบเทียบความยาวของสิ่งของต่างๆนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูตัวอย่างกันเลยนะคะเด็กๆการเปรียบเทียบความยาวนะคะอย่างเช่นครูผึ้งมีดินสออยู่สองแท่งนะคะมีแท่งสีเขียวกับแท่งสีเหลืองถ้าเด็กๆสังเกตดีๆนะคะการเปรียบเทียบความยาวเราจะต้องวางนะคะสิ่งของปลายด้านหนึ่งนะคะให้เท่ากันนะคะจากนั้นเราถึงจะบอกได้ว่าสิ่งไหนยาวกว่าสิ่งไหนหรือสิ่งไหนสั้นกว่าสิ่งไหนนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของดินสอกันนะคะเด็กๆครูผึ้งมีดินสอแท่งสีเขียวกับดินสอแท่งสีเหลืองนะคะดังนั้นถ้าเปรียบเทียบความยาวก็จะได้ดังนี้นะคะดินสอแท่งสีเขียว ยาวกว่าดินสอแท่งสีเหลืองหรือดินสอแท่งสีเหลืองสั้นกว่าดินสอแท่งสีเขียวนะคะเด็กๆต่อมานะคะมีแถบกระดาษสีฟ้ากับแถบกระดาษสีแดงนะคะเปรียบเทียบความยาวต่อไปนี้จะได้ว่า แถบกระดาษสีฟ้าเท่ากับนะคะยาวเท่ากับแถบกระดาษสีแดงนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆเด็กๆเปิดดูหนังสือที่หน้าหนึ่งร้อยสิบแปดตามคุณครูได้เลยนะคะหน้าหนึ่งร้อยสิบแปดนะคะดูตัวอย่างแรกนะคะมีรูปเด็กผู้ชายสองคนนะคะมีเด็กผู้ชายเสื้อสีขาวกับเด็กผู้ชายเสื้อสีเขียวนะคะสำหรับข้อนี้นะคะตัวอย่างนี้เราจะเปรียบเทียบความสูงกันนะคะก็จะสรุปได้ว่า เด็กผู้ชายเสื้อสีขาวเตี้ยกว่าเด็กผู้ชายเสื้อสีเขียวหรือเด็กผู้ชายเสื้อสีเขียวสูงกว่าเด็กผู้ชายเสื้อสีขาวนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะเด็กๆมีรูปยีราฟกับรูปม้าลายนะคะก็จะได้ดังนี้นะคะเมื่อเปรียบเทียบความสูงนะคะยีราฟสูงกว่าม้าลายหรือม้าลายเตี้ยกว่ายีราฟนั่นเองนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูที่แบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆแบบฝึกหัดจะอยู่ที่หน้าหนึ่งร้อยสิบเก้านะคะ เด็กๆเปิดหนังสือแล้วทำตามพร้อมกันกับคุณครูได้เลยนะคะ จากภาพนะคะมีเด็กอยู่สี่คนนั่นก็คือต้นกล้าแก้วตาขุนใบบัวนะคะเขาถามว่าสูงที่สุดคือใครนะคะสูงที่สุดก็คือขุนนะคะและเตี้ยที่สุดคือใครนะคะเตี้ยที่สุดก็คือ แก้วตานั่นเองนะคะ และต้นกล้ากับใบบัวนะคะ ก็สูงเท่ากันนั่นเองนะคะ เด็กๆ เด็กๆสามารถใช้ดินสอและเขียนตามคุณครูได้เลยนะคะ ตรงตัวหนังสือสีแดงนะคะ เด็กๆตอบตามคุณครูได้เลยนะลูก ทำพร้อมกันได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ แบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ เด็กๆ แบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบข้อที่หนึ่งนะคะ เติมคำว่ายาวกว่า สั้นกว่า ยาวเท่ากัน ยาวที่สุด หรือสั้นที่สุดลงในช่องว่างนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูแถบกันก่อนนะคะ เด็กๆ มีแถบสีชมพู แถบสีฟ้า แถบสีเขียว แถบสีเหลืองนะคะ ดูตัวหนังสือนะคะ เด็กๆ แถบสีฟ้า ยาวกว่าแถบสีเขียวนะคะ เด็กๆ ต่อมา แถบสีเหลือง สั้นกว่าแถบสีชมพู แถบสีฟ้ากับแถบสีเหลืองยาวเท่ากัน แถบสีชมพูยาวที่สุด แถบสีเขียวสั้นที่สุด อีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆ แถบสีฟ้านะคะ จากที่เราสังเกตจะยาวกว่าแถบสีเขียวนะคะ แถบสีเหลืองจะสั้นกว่าแถบสีชมพู แถบสีฟ้ากับแถบสีเหลืองนะคะ ก็ยาวเท่ากัน ส่วนแถบสีชมพูเป็นแถบสีที่ยาวที่สุด แถบสีเขียวนะคะ สั้นที่สุดนะคะ ต่อมายังอยู่ที่หน้าหนึ่งร้อยสิบเก้าอยู่นะคะ เด็กๆ อ๋อขอโทษค่ะ หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ เด็กๆ หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ข้อที่สอง เติมคำว่าสูงกว่า เตี้ยกว่า สูงเท่ากัน สูงที่สุด หรือเตี้ยที่สุด ต่อมานะคะ เด็กๆ เด็กๆดูที่ภาพนะคะ จากภาพจะมีสัตว์อยู่สี่ชนิดก็คือมีช้าง มีแกะ มีม้า มีสิงโตนะคะ ก็จะสรุปได้ว่า ม้าสูงกว่าสิงโต แกะเตี้ยกว่าช้าง ช้างสูงที่สุด แกะเตี้ยที่สุดนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆ มีสัตว์นะคะอยู่สี่ชนิดก็คือช้าง แกะ ม้า แล้วก็สิงโตนะคะ ดังนั้นก็จะสรุปได้ดังนี้นะคะ เด็กๆ ม้าสูงกว่าสิงโต แกะเตี้ยกว่าช้าง ช้างสูงที่สุด แกะเตี้ยที่สุดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆมีแบบฝึกหัดสองหน้าก็คือหน้าที่หนึ่งร้อยสิบเก้ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งใต้โน้ตเหมือนเดิมนะคะ สำหรับครูผึ้งมีเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ